พีทเอาแบบไหน พีทแบบไหนเอาแดดร้อนๆหรือเอาจอร่มๆ
เออ อ๋อ เออ
เออเยอะ อ่าว้าเต็ม <laughs> ไม่เป็นไรเต็มหน้าเลยหันมาดูดิ ไหนดูดิ
เขาทำอะไรอ่ะ
ปีดปีด
นี่ถึงไร
ปีดเปียกไหม
แม่
เปียกเนี่ย
อ่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนกั
พี่ปื๊ดมาที่ไหนกันครับ
นสวัสดีครับ น้องฟางครับ
อ่า นี่นี่นี่วันนี้เรามาวัดอะไรครับ
วัดนางสา
วัดนางสาวเย่
ว อาหารปลาอาหารปลา
อ่าใครจะให้อาหารปลามาเลยเดินนำไปเลย
อาหารปลา
เย่ <laughs> เดินไปเดินไปเลย ไหนไหน พีทเอาแบบไหน พีทแบบไหน
เออเท่าไหร่อะไรอะไรยังไงอ่ะ ยี่สิบบาท อะไร
ตรงนี้เลยมาพี่ปื๊ดนำไปเลยครับ
ขึ้นบันไดขึ้นบันได
ไปเลยไปเลย นะเพื่อนๆวันนี้นะครับ peud peed tv น้องปี๊ดมาที่วัดนางสาว อ่า
อุ้ยนกเพียบเลย
ใช่
ไหนเหรอโอ้ยเพียบเลยเนาะ
อ่าเป็นไงสะใจไหมที่นี่ สะใจไหมอ่ะข้ามสะพานไปเลยครับไปเลย
ใจ เอ๊ะทางนี้ครับ
อ่ะ มาเลยมาเลยมาเลย โอ้ยเอาฝั่งไหนดี อ่าฝั่งไหนซ้ายขวา ฮะ
โอ้ปลาเต็มเลยโอ้
ปี๊ดเอาฝั่งซ้ายฝั่งขวา ปี๊ด
โห
ฝั่งไหนแม่ฝั่งไหนดี
ฟังฟังฟัง ไหนก็
ฝั่งขวาเลยแล้วกันเอ้ยฝั่งซ้ายดีกว่า
เออเออเออฟัง
อ่าฝั่งขวามา โอ้ยเต็มเลยพี่ปื๊ด เป็นไง เอาแดดร้อนๆหรือเอาจอร่มๆ อืม มาเลยมาเลย อ่าปี๊ดมาแล้ว ไหนน้องปี๊ดอยู่ไหนเนี่ย ปี๊ดมา ดูปี๊ดเขาป่วนอีกดิ มานี่เร็ว มาเร็วมาเร็ว มามา มาเลย โอ้โหไปจอดเลยตรงนั้นมานี่เลยมานี่เลย ไหนพี่ปื๊ดอยู่ไหนละ อ่ะพี่ปื๊ดโอ้โห อ่า
ว่า น้องกีมันชอบว่านกนกเยอะ
อ่า อ่าปี๊ดเป็นไงนกเยอะไหม
เยอะเกิน
อ่าบอกเพื่อนๆนี่ปี๊ดกำลังมึนอยู่ครับ อ่านี่ปี๊ดดูพี่ปื๊ดนะนี่นี่นี่ นี่อาหารปลามีช้อนอะไรไหมครับนี่อ่าแม่แกะให้น้องปื๊ดก่อนอ่าเดี๋ยวพ่อดูน้องปี๊ดให้
จับปลานะ
ปื๊ดระวังตกน้ำนะฮะ
ดู ดู แม่หนูจับปลาให้ดูเออเออ
อ่าอ่าอ่าลองดูแตะหัวมันแตะหัวมัน เออ นั่งลงเด็นั่งยองๆเลย นั่งลงเลยเออ โอเค นี่นี่พี่ปื๊ดจับหัวปลาเลยเหรอเอาขออีกทีขออีกที หนึ่งสอง
พี่จับหัวปลากับพี่
อีกแล้วล่ะพี่พี่ปื้ดจับหัวปลาอีกแล้ว
อ่าเพื่อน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 เขาบอกว่าจับไม่ได้หรอ ไหนใครจะจับหัวปลาให้ดูหนึ่งสอง อันแน่ได้ไหมได้ไหม
ตัวแข็ง
เออเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย
อุ้ย ปี๊ด
มาแล้วปี๊ดปี๊ด
โอ้ เลย
เอาแล้ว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 อ่ะปื๊ดนั่งลงปื๊ดนั่งลง ปี๊ดลงมาชั้นล่างเลยปี๊ดลงมาชั้นล่างเลย
ลงมาลงมาชั้นล่างเลย
เออชั้นล่างเลยอ่ะปื๊ด
จับปลา
เออ เออ อ่ะอ่ะอ่ะเอาเลยเอาเลยเป็นไงเป็นไง
ปลาเดี๋ยวพี่จับปิด
ปื๊ดลูก
ไหนไหนไหนปื๊ดปื๊ดนั่งยองๆใช้ช้อนตักใช้ช้อนตักอ่ะปื๊ดนั่งลง
แกะแล้วนะอันนี้แกะแล้วนะ
โอเคอ่ะเพื่อนเพื่อนนี่ดิโอ้โห โอ้เอาแล้วเอาแล้ว peud peed tv วันนี้มาให้อาหารปลากันอีกแล้วครับท่าน นะโอ้โหดูดิอันยักษ์ใหญ่ โอ้โห
อันใหญ่ต้องผักใหญ่
นี่เต็มเลย ฮะ โอ้โหดูปี๊ดดูปี๊ดดูปี๊ดไหนไหนน้องปี๊ดทำอะไรครับเนี่ย ปี๊ดให้อะไรครับ
หันป้า
หันมาบอกเพื่อนๆหน่อยดิปี๊ดทำอะไรอยู่ครับ ปี๊ดเอ้ย
มันต้อง
เพื่อนๆโอ้โหให้อย่างเดียวเลย
เออ
ดูดิ นะ
อ๋
นี่ป้าป้า
อ เออ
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 เออพี่ปื๊ดหวานไกลๆ หวานกว้างๆเลยอ่ะแล้วแต่แล้วแต่หวานกว้างๆเลย
ตัวให้หน่อย
อ่า โอ้ อ่ะพี่ปื๊ดนั่งดีๆนะนั่งลองยองๆลงมาเออ
แม่เอาช้อนไปใช้มือ
เดี๋ยวก็ตกน้ำอ่ะดีๆ เออ
อุ้ย
อุ้ยมาละมาละเอาละเอาละ เขาเริ่มสนุกกันแล้วครับ เออ
พี่ปื้ออย่าตกนะลูก
อ่าดีๆนะดีๆนะ
อ่ะนั่งนี่ก็ได้อ่ะนั่งนั่ง
ไหนไหนไหน
ไป ไป
อ่านั่งข้างล่างก็ได้ไม่เป็นไร
นะเอางี้ไหม
เต็มที่ก็ตกน้ำเออโอ้โหนี่นี่
ว้า
เออ
ย เออ
เออ
เอออันหนึ่งสองสาม
ไหนไหนไหน แม่ทำอะไรโอ้โห ไหนพี่ทำอะไรครับ
ปีดดูปืดดู
พี่ทำอะไร
พี่ปืดแน่
นี่นี่ โอ้
เออ
ได้ไหมได้ไหมปีดได้ไหม
เข้าปากไปแล้วเข้าปากไปแล้ว
ได้ไหมปีดได้ไหม พี่ปื๊ดได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
เข้าปากไปแล้ว
มาเป็นฝูงเลยป่ะ นี่พี่ปื๊ดพี่ปื๊ดลงกว้างๆเลยลงกว้างๆเลย เออวับเออน่ะน่ะน่ะมาพึบเลยกว้างๆเลย เออน่ะโอ้โหกว้างๆวับโอ้โห กี่ตัวเนี่ย ฮะกว้างๆเลยเยอะๆเลยอ่ะพี่ปื๊ดจับหัว นี่พี่ปื๊ดจับหัวปลาเลยดูซะก่อนไหนขออีกทีดิขออีกทีดิ ขออีกทีจับเลยจับดิ จับดิ
ไปหลบดิ
ลูบหัวมันเลย ลูบหัวเลยลูบหัวมันดิ
มันจะงับมือหนู
ไม่งับ อ่าจับที่หัวมันน่ะเออน่ะที่หัวมันน่ะมันขึ้นมาแล้วเออจับเลยเออ เลยเห็นไหม โอ้โห โน่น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 ฝั่งนู้นมาเพียบเลย
ใส่โยนลงไปเอ่ย
อันนี้มันก็กินนะเพื่อนๆเด็กๆแบบนี้ก็กิน
เออ มันคืออะไรเนี่ย
พ่อ
เออ
กินทุกอย่าง
จับจับปลาให้ดูหน่อยตะกล้องมาจับ
เอาดิเอาดิ นี่นี่เห็นไหมมาเต็มเลย โอ้
กินทุกอย่างเลยเนี่ยเนี่ยสีสีก็
ย โอ้โห
เนี่ยเนี่ยกินทุกอย่างเลยปลาที่นี่
เออ นกก็มาเต็มเลย เออเออโอ้
เอ้ ย
โหกาปะเนี่ยนี่จับหัวเลยอ่า
เออ
นี่ดูพี่ปื๊ดดูพี่ปื๊ดเออ
เอ้ ย
พี่ปื๊ดกลัวปะเนี่ย
เฮ้ยเอ้
ฮะ
ย
อู้
อุ้ย
มาแล้ว
เออ เออ
ของน้องหน้าโยนกว่าใช่ไหมเพราะเพราะปลามัน
อ่า
เพราะปลามันกินไง
อ่า โอ้โห
พ่อจับปลาให้ดูตะกล้อง
โอ้พ่อมือเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเปียกเออไม่งั้นพ่อจับให้แล้ว ปีกล้าจับไหม
จะจับ
ปีจับปลาไหม
จะจับปลา
ไม่จับปลาอ่าพี่ปื๊ดนั่งเลยโอเค
เลยนกไปที่
นี่พี่ปื๊ดเพลิดเพลินเลยจับปลาเพลินเลยอ่ะ
มันมันก็ชอบมาอยู่ใกล้ๆ
ใช่นกมันก็กินได้อาหารปลาพวกเนี้ยอ่า ฮึบโอ้โหเต็มเลยเต็มเลย ปลาสับไว้ หาปี๊ดโอ้โหนี่พี่ปี๊ดเคลี้ยงดิ
อันเนี้ยปลาอยู่ที่เนี้ยปลา
โอ้ย
เอ้ยเคลี้ยงดิ หนึ่งสอง เออตรงนี้ปลาจะเยอะมากเลยใช่ไหม ฮะอ่ะปี๊ดเคลี้ยงเลย โอ้โห
เออ
อื้อหือเพลิดเพลิน
จับหางมันได้ไหม
ได้
จับได้ทั้งตัวเลยเหรอ
ได้จับส่วนใหญ่จะจับตรงหัวกับ ตัวมันอ่ะเออไอ้ข้างๆตัวอย่าไปจับนะ
นี่ ปลาเยอะไหม
ทำไมอ่ะ
อ่ะเผื่อมันสะบัดเดี๋ยวมันมันจะมีไอ้พวกเงี้ยงพวกเหนียงข้างๆอ่ะตำมือ
เยอะมากเลยเนาะ สีเขียว
เออจับหัวได้ลูบหัวได้พวกนี้ไม่กัดหรอกปลาสวาย
อันนี้น้องบอกแล้วอันนี้สีเขียวไหนน้องบอกน้องน้องบอกพ่อสิลูกอ่ะอันไหนสีอะไรอันนี้สีอะไรบอกพ่อ
เออ ไหนไหนสีเขียวไหน ไหนไหนสีอะไรสีอะไรครับ
เขียว
ไหน
สีอะไรสีเขียว
อ่ะ
โอ้ยมันเขียวที่ไหน
สีเขียวนุ่นนุ่นบอกพ่อ
อ้าว
สีอะไรเขียว
ไหนไหนโอ้โหนกผมว่า
อ่ะของน้องเด็ก
เนี่ยอันเนี้ยแหละอันเนี้ยเนี่ยสีอะไร
ส้ม
ส้ม
เออพี่ปื๊ดนี่ไม่รู้เรื่องเลยใช่ป่ะ เออ
เดี๋ยวเฮ้ยอย่าให้ปลาเว้ย
นี่ไงหนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะของปื๊ดเอาเม็ดเล็กๆโปรยเลย เม็ดเล็กๆโปรยเลยพี่ปื๊ด เออโปรยเลยเฮ้ย ฮึบนี่นี่นี่น้องปี๊ดน้องปี๊ดโอ้โหชอบมากเลยนะให้อาหารปลานี่นะ
อันนี้สีอะไร
กินเข้ามาแล้ว
เออ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้สีอะไรครับ
มันกินของหนูโอ้ย
เหลือง
สีเหลือง
น้ำเต็มขาหนูเลย
เออฮะ
สะบัด
แหมที่นี่คึกคักน่าดูเลยนะเออ
อ้าวแย่งกันใหญ่แล้ว
ได้กินไหมได้กินไหม ปื๊ด ว้ายปื๊ดโปรยไปไกลๆดิโปรยออกไปข้างนอกนู้น
โอ้ ย
ไม่ต้องบนนั่งลง
โยนไปไกล
เออก็หนูล่อมาข้างหน้าก็เต็มเต็มดิโยนไปไกลๆดิ
โอ้ย
นะ หันมาดูเด้บอกเพื่อนเละไหม
เละ
เละครับนะเปียกเลยปี๊ดเปียกไหม ปี๊ดเปียกน้ำไหม
ปีเปียกไหมครับ
เปียกไหม
เปียก ดูนะดูนะ
เออ
มันเต็ม
เหวี่ยงไกลๆดิ
ไปไกลๆหนูโยนข้างหน้าเดี๋ยวเอาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็มา
หนูเหวี่ยงข้างหน้ามันก็มาข้างหน้าน่ะน่ะ เดี๋ยวมันก็มาพอมันแน่นๆมันก็ดีดบอกให้เคลื่อนออกไปข้างนอกเออมันจะได้ไปตุ้มๆตรงโน้น เออ
ตะกล้องเปียกมั้ย
เปียกดิจะไปเหลือเหรอเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวเช็ดปากน้องก่อน
เออนั่นแหละสาดออกไปไกล
น้ำเข้าปากน้องเลย
เดี๋ยวหนูจะสาดกัน
ๆเออ ฮึบนั่นแหละเออเบี่ยงออกไปไกลๆปี๊ดเป็นไงน้ำอร่อยไหม
อร่อยฮะ
อร่อยเหรอ
ฮะ
อร่อย
ฮะ
นะครับ
เออ
อ่ะไกลๆดิเดี๋ยวมันเข้ามาเอาไปโยนไปไกลปื๊ดเออดูพี่ปื๊ด
ของปื๊ดอะต้องโยนไกลๆแต่ของน้องก็โยนใกล้ได้เพราะของปื๊ดหลายเม็ดใช่ไหมพอหลายเม็ดมันก็จะมาลุมหลายๆเม็ด
เออ เออ นี่นี่ อ่า เอาเลยเอาเลยเอาเลยไกลๆเลยไกลๆ อ่า
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  ทำอะไรของเขาเนี่ยพี่ปื๊ดเนี่ยมั่วแล้วน่ะอ่าถ้าเกิดหมดปุ๊บเอาไปทิ้งในถังขยะด้วยนะ
โน่น
อ่าถังขยะสีเขียวไปเลย เออ เอออ่าพี่ว่าไง
โอ้ย
อะไรกันแม่ก็จะกระร้องอะไรนะโอ้ โหเละเลยเละเลยเละเลย เละเลย เออ
ต้องร้อง
อ่าว้าเต็ม
อะไรอะลูก
<laughs> ไม่เป็นไรเต็มหน้าเลยหันมาดูดิ ไหนดูดิ
ปื๊ดปื๊ดทำอะไรอะ
ปีดปีด
ถุยถุยน้ำลายทิ้ง
ปีดเปียกไหม เปียกเนี่ย
ปื๊ดทำอะไรอะลูก
โอ้โหช็อตนี้ช็อตนี้ฮาครับเออปลามันตกกระจายไงเออ
ตกใจปื๊ดอะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอปลามันตกกระจายมันก็สะบัดน้ำตุ้ม
ตกใจปื๊ดอะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะลุยต่อ เออเป็นไงบอกเพื่อนๆเนี่ยน้ำรู้สึกเป็นไงบ้าง
เย็น
ฮะ
เย็น
อ่าอันนี้เป็นที่ถังขยะดีครับ
เป็นไงโอ้โห โอ้เละเลยกล้องพ่อเปียกหมดเลยฮะ
เปียกดิ
โอ้เปียกหมดเลยเพื่อนๆเลย เป็นไงปิ๊ดตะกี้ปลาตุ้มเลยเปล่า ฮะตะกี้ปลาสะบัดน้ำตุ้มเลยไหมปิ๊ด
ชาบาชาบา
สะบัดสะบัดเลยใช่ไหม
ชาบาชาบา
น้ำน้ำเปียกเลยไหม
เปียกตรงไหน
มันล้างไม่ได้หรอกตอนเนี้ยเออ
รถ ที่รถ
โอเค
ที่รถอย่างเดียว
อ่าไหนไหนเล่นต่อเด้ขออีกตุ้มเด้ขออีกตุ้มเด้
ตู้
เออเออขออีกตุ้มเด้ เออ
ไม่
เออ เออเออ
ดูน้องมึงน้อง
อืม
น้องมีน้องมีห่วง
อะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวนะโหกล้องเปียกเลย
น้องมีห่วงด้วย ปื๊ดเดี๋ยวมันก็กระเด็นมาอีก
โอ้เลนเปียกเลย พี่ไปไหนไง
ตา
อ่ะเปิดนั่งลง อือหือ
อ้า อ้า
เอาเอ้ยให้น้องไปดิพี่ปื๊ดมันชอบแกล้งน้องเนี่ยเอาดีดี
ปื๊ดไปซื้อใหม่ยี่สิบบาทอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้ออาหารปลาใหม่ยี่สิบบาทอ่ะ อ่ะปื๊ดปื๊ดไปกับแม่อ่ะพ่อดูน้อง
เออ อ่ะไม่เป็นไรปื๊ดไปเดี่ยวได้ตรงนั้นเองไปข้ามสะพานไป ที่เดิมอ่ะที่เดิมไปเดินได้ปื๊ดเดินได้ เออโหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วปื๊ดไปปื๊ดไปปื๊ดไป
อ่ะไป
เออ อ่ะปี๊ดนั่งเฉยๆปี๊ดนั่งเฉยๆอ่ามานั่งดูกับพ่อ เป็นไงปี๊ดมานั่งดูเป็นไงตะกี้เปียกไหมตะกี้โดนตุ้มอ่ะ เป็นไงรู้สึกเป็นไงตุ้มเข้าไปเป็นไงบ้าง อาหารมาลองพ่อดิ เป็นไงตุ้มไปเป็นไงบ้างครับ เปียกไหม โอ้โหเต็ม
โอ้ ย
เฮ้ยมากันเต็มเลย ฮะมาเต็มเลยไหม
แม่
แม่ไปซื้ออาหารปลาไปซื้ออาหารไปซื้ออาหารปลาเพิ่มกับพี่ปื๊ดนะ อ่าหนูก็อ่ะโยนดิโยนให้ปลาเนี่ยปลามารอแล้วเอออ่ะโยนเลยหนึ่งสองโยนไปโยนไป โยนไปเลยหนึ่งสองอ่ะโยน ไหวไหมมาแล้วมาแล้วปลามายัง มายังปลามายัง
อ่ะ
ครับ
ปลา
อ่ามาพ่อให้บ้างนะ เอาเลยนะ
เอา
อ่านะหนึ่งสองฮึบ มา โอ้โห โอ้โหมากันแล้วมากันแล้วเป็นไงอ่ะปีดโยนดิปีดโยนให้ปลาบ้างดิ ปีดโยนเลย ปีดโยนดิครับ โยนไหวไหม เออนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหเป็นไงปลาเยอะไหม
ปลา ไปไหม
ที่นี่ปลาเยอะไหม
ไป
เต็มเลยเออโอ้โหปลาเต็มเลยสวยไหมปลาสวยไหม ปีกินปลาไหม
ปลา
กินปลาทอดไหม
แต่ก็ชอบ
อ่า <laughs> แต่เราไม่เอาที่นี่ไปกินนะโอเคไหม อ่ะโยนหนึ่งสอง สาม น่า
อาหารปลา
อ่ะพี่ปื๊ดมาแล้วอ่ะพี่ปื๊ดนั่งตรงนี้เลย
อุ้ยยาวมาก
เอออ่ะนั่งดิลงมาชั้นล่าง
แม่แม่
อ่ะไม่ให้น้องไปให้น้องไปเออ อ่ะให้ให้ปื๊ดให้น้องปื๊ดให้น้องดิน้องจะได้เครื่องมีอีกเยอะมีอีกเยอะมีอีกเยอะ
วันนี้ตรงนี้
มีอีกเยอะนั่นน่ะอีกหลายอันหยิบอันอื่นให้น้องก็ได้อันใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อแบ่งให้น้องหน่อยใช่ไหม
เออแบ่งให้น้องหน่อย เอออ่ะปี๊ดปี๊ดนี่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 ปี๊ดพี่ปื๊ดหยิบอันยักษ์ใหญ่ให้เลย
อันใหญ่ๆเนี่ย
เอออ่ะเคว้งเลยอันยักษ์ใหญ่เคว้งไหวไหม
นี่ของหนูใหญ่
โอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ยอ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเลยโอ้ยงับไปแล้วโอ้โหอ่ะปี๊ดเคว้งเลย
โอ้
เคว้งเลยปื๊ดเคว้งเลย
นะ
หนึ่ง
พ่อเอาเด้อ
ครับ อืมยักษ์ใหญ่เลย
พ่อ พ่อ
ครับ
เตรียมเปียก้
โอ โอ
เตรีย้มเปียก
อ่ะเตรียมเปียก โอ้โหปิด
บอกแล้วเตรียมเปียก
ไม่ไม่เอออ่ะ โอ้โหอ่ะเคลี้ยงเอาเฮ้ยเคลี้ยงให้ถึงเลยเออเคลี้ยงเลยเคลี้ยงเคลี้ยงไป
เออเด้อ เตรียมเปียกการุณาเตรียมเปียก
เปิดก็เคลี้ยงให้มันไกลๆดิ
เฮ้ยไอ้นกบิน
เออเคลี้ยงมันไกลๆหน่อย
ปื๊ดเพียงไกลๆหน่อยดิลูกเดี๋ยวมันก็กระเด็นเปียก
เออ
ไกลรู้เลย
เอาเอา
ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละ เออฮึบ
เออดูนะดูนะ
นี่นี่นี่น้องปี๊ดเรียกมาอีกแล้ว
พี่ดูนะ
อ่า ฮึบ
อ่า
ฮึบโอ้โหเละเลย
พี่พี่ดูนะ
อ้าวไม่
ฮะ
เอ๊ะ
หนึ่งสอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออ
เฮ้ยอ่ะพี่ปื๊ดลุย
ไม่
เออ
มายังมายังแน่นยังแน่น
ชิ้นใหญ่อันที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
เออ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 ทางอ่าโน่นทางนู้นตุ้มตุ้มแล้วทางนู้นตุ้มตุ้มแล้ว ทางนี้ตุ้มยังทางนี้ตุ้มยัง
โอ้ย
ตุ้ม
อ่าอ่าปื๊ดล่อข้างหน้าเอาเยอะๆเอาตุ้มขอตุ้มหน่อยเด้จะได้ไปแล้ว อ่าไหนไหน
เยอะ
สองสองตุ้มนั่นก็พอแล้วค่ะพ่อ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวพี่ปื๊ดหนึ่งสองตุ้มเร็ว หนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ยลุกหนีไปไหนแล้วนั่งดีๆเอออ่ะปี๊ดเร็วจะได้ตุ้ม
ไม่โต
อ่าเร็วเร็วสิ
เอาคำใหญ่เลยนี่
อ่าเดี๋ยวรีรอตุ้มอยู่เนี่ย หนึ่งสอง อ่ามาละมาละมาละปี๊ดมาละมาเยอะละมาเยอะละ
อัน
อ่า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 ยัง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 
ปลาเผือกปลาเผือก
เต็มหน้า
ยังยังยังอ่ะเคว้งมีเคว้งมีปื๊ดเร็ว เคว้งเยอะๆล่อมาเยอะๆเออมาแล้วมากันแน่นๆเลย
เรา
มาแน่นๆเลย เออมาละแน่นๆเลยอ่าตุ้มยัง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 
เตรียมตู้
ตุ้มยังตุ้มยัง อ่า
ตุ้มแล้วอะไรยัง
ยังไหนไหนตุ้มยังพี่ปีตุ้มยังครับ
นี่ วะ
เออตุ้มยังตุ้มยัง เออ
เรือ น่าตุ้ม
ตุ้มยังตุ้มยังเออ
ปะน่า
ยังไม่ตุ้มยังไม่ตุ้ม
น่า
เอาใหม่เอาใหม่
ขอแรงๆขอแรงๆ
ตุ้มยัง ฮะ เออเอาหนึ่งสองขอตุ้มหน่อย เอาดิเอาดิเร็ว
น้องเอ็นตัว
ว่าทั้งอันเลยนะ
เอาดิเออลากทั้งอันเลย
เล่นเล่นทั้งอัน
เออเดี๋ยวพ่อจะได้หลบก่อนเร็ว
เดี๋ยวดูนะ
เออหนึ่งสอง ไม่ออกหรอกถุงมันถุงมันอาปากมันแคบ เออเห็นไหมล่ะไม่เชื่อพ่อ
ต้องลงต้องลง
เอออ้าถุงเยอะๆใส่มือเยอะๆเลยแล้วโยนลงไปทีเดียว
เออ
เอออ่ะปื้นนั่งลงทำดินั่งลงนั่งลง อ่ะเทเลยยืนแล้วเทเลยอ่ะยืนเขย่า เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเพียบเดี๋ยวมาเพียบเดี๋ยวมาเพียบมาแล้วมาเพียบแล้ว
อ่ะแข็ง
มาเพียบแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ เออยังไม่ตุ้มยังไม่ตุ้ม อ่ะดูปี๊ดดูปี๊ดดิ โอ้โห อ่าเก่งมากเก่งมากอ่า ปี๊ดไกลๆหน่อยดูประหยอดโอ้โห ปี๊ดหยอดไกลๆหน่อยดิ เออ อ้าวอ้าวหนึ่งสอง สาม
เปิดเปิด
เออ หนึ่งสอง อ่าเป็นไงครับพี่เปิร์ดเป็นไง เป็นไงพี่เปิร์ดตะกี้ตุ้มขึ้นไปเละเลยไหม เออ โอ้โหอ่ะเปิร์ดจะจับหัวปลาอ่าอ่าดูได้จะตุ้มไหมอ่ะจับเลยจับเลย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวมันจะตกกระจายแบบเมื่อกี้
อ่ะปี๊ดหยอด ปี๊ดหยอดพี่ปื๊ดจับ
เพราะเมื่อกี้มันตกกระจายคือจะจับ
ตัวเล็กอ่ะ
เอาเลยปี๊ดหยอดพี่ปื๊ดจับ อ่ะปี๊ดหยอดดิ ปี๊ดจะเต้นเหรอ
เต้นด้วยเต้นด้วย
เฮ้ยปี๊ดจะเต้นอะไรอ่ะเฮ้ย แหมเพลงมันใช่ไหม อ่าก็ตึงตึง
อุ้ยตัวใหญ่
เอาเลยเอาเลยเอาปลาไปแล้วปลาไปแล้วเร็วๆโยนเยอะๆเลย โยนเยอะๆเลย อ่ะจับหัวพี่ปื๊ดจับหัวเร็วเพื่อนๆเร็วจับหัวเพื่อนๆดูไปเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ จับหัวจับหัว
ปะ
โอเค อาใจพี่
ไม่ต้อง
นั่งดีๆนี่แล้วจับนี่นี่พ่อถ่ายให้อยู่นี่เพื่อนๆดูอยู่นั่งดู
พี่จับปลาให้หน่อย
ดาว
เออจับหัวบนหัว
เพื่อนๆมีดาวด้วยน้องปิ๊กกำลังดูดาว
เออไหนไหนดาวอยู่ไหน
ใช่
ไหนไหนขอดูดาวดิ
ดาว
นะ
โอเค อ่าดาวไปกินเลย จับไปดีไม่ต้องไปกลัวมันเออ โดดลงมาเลยไหม โดดน้ำเลยไหมพี่ปื๊ดกล้าเปล่า
ก็แต่หนูกลัวหนูจมมาเพราะน้ำมันลึก
อ่ะ ไม่ลึกหรอกขอ
มันมันมันไม่ทันจะจมแบบปลาปลาจะปลาโดนไอ้นี่อ่ะ
ขอหมื่นวิว โดดโดดตุ้มไปในรับรองปลาวงแตกเลย
เอาไว้นะ
เฮ้ยรองเท้าใครอ่ะ
เออไม่รู้อ้าวปลาอะไรวะน่ะ
รองเท้าใครอ่ะ
ฮะปลาอะไรอ่ะ
แม่รองเท้ารองเท้า
เอ เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
แม่
อาหารปลารุ่นใหม่เว้ย
ปลารุ่นใหม่
ฮะ อาหารปลารุ่นใหม่เว้ย
ปลารุ่นใหม่มาแล้ว
ฮะอาหารปลารุ่นใหม่เว้ยปิ๊ด
จะไปไหนวะเนี่ย
เออใช่ไหม
อาหารปลาอาหาร
ฮะปื๊ดอาหารปลารุ่นใหม่ใช่ไหม โอ้โห
พ่อเก็บไว้นี่
อ่า เป็นไงพี่ปี๊ดเป็นไง
น้อง น้องไม่ให้แล้วน้องบอกอาหารปลาจะหมดแล้ว
โอ้ยให้ไปเถอะ
น้องเลยไม่โยนให้แล้ว
เอออ่ะหนึ่งสองสาม
น้องจะเก็บแล้ว
อ่ะไปเดี๋ยวเราจะเคลื่อนที่ย้ายตำแหน่งแล้วไป โอเค อ่ะคลิปนี้นะลากันไปก่อนนะโอ้ เป็นไงปื๊ดเห็นไหม
โอ้มันกัดรองเท้าอ่ะ
เอออ่ะคลิปนี้ลากันไปก่อนนะเด็กคลิปหน้าไปเที่ยวเล่นที่ไหนเดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันใหม่นะอ่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง peud peed tv ด้วยนะครับโอเคไหมครับอ่ะสวัสดีครั
ครับ
บ๊าย
บ
สวัสดีครับ
บาย
อ่ะปีสวัสดีครับเอ้ยหันมองด้วยดิซอมบี้หน่อยซอมบี้หน่อย
แย่แม่
ซอมบี้หน่อย <laughs> โอเค
วีบอกอย่างนี้สิอ่ะ
โอ้สวยงามมากสวยงามสีขาวเลย
บายบายนะดาว บาย
ขาวเลยเออ
ดาวไปแล้ว
Texas two by two, skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Skip to my loo, my darling.